สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สาม พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับฮั่งเส็งเช้า หกกับเก้า เจ็ดกับศูนย์นะ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หกเก้าสาม เจ็ดเก้าศูนย์ หกศูนย์สอง หรือจะสองหกศูนย์ก็ได้เด้อ เจ็ดเก้าสาม เก้าสามห้า นะคะ จับคู่ก็หกเก้า หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด จับสลับเอาเนาะ บ่าย สามกับหก สี่กับเจ็ด เราจับสามกับเจ็ดให้นะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ถ้าเป็นสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง หกก็หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง มันจะออกแต่ต้นๆกับท้ายๆแค่นั้นเลยเนาะ สี่เจ็ด สี่เก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า อย่างนี้ สามตัวก็เจ็ดหกเก้า เก้าเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสาม สามเก้าเจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง เนาะ อย่าลืมซื้อ วี ไอ พี เด้อ เช้าซื้อบ่าย บ่ายซื้อเช้านะ จับคู่ซื้อกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ